เป็นสาหร่าย เกลียวนะครับ เป็นสาหร่ายชนิดสีเขียวแกมน้ำเงิน คือสไปรูลิน่าเนี่ยมันมันโตทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม เพราะนั้นคนที่ แพ้อาหารทะเลทานได้นะครับ จริงๆแพ้อาหารทะเลเนี่ยคุณไม่ได้แพ้นะ คุณแพ้ตัวสารสีส้มไคตินไคโตซานจากเปลือกกุ้งเปลือกปูนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเฉพาะเจาะจงบางคน แต่ตัวเนี้ยคนแพ้อาหารทะเลทานได้นะครับ แล้วก็สไปรูลิน่าเนี่ยเป็นรูปเกลียวนะครับ เป็นสาหร่ายที่มีโปรตีนสูงที่สุดในโลกนะครับ ถ้าสาหร่ายที่มีโปรตีนสูงที่สุดในโลกคือสไปรูลิน่า ถ้าผักใบผักนะครับ ผักใบที่มีโปรตีนสูงที่สุดในโลกคือ Wolffia globosa หรือว่าไข่น้ำหรือผำนะครับ ตัวนี้โปรตีนสูงกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุ ผมเรียกว่าครบแล้วกันนะครับ ตัวที่จำเป็นหลายๆตัวครบเลย วิตามินก็เช่นกลุ่มวิตามิน A สายตา B พวก B บำรุงปลายประสาทนะครับ ช่วยเรื่องความจำ ช่วยเรื่องนอนหลับ ไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง บี เก้า อย่างเงี้ยครับ พวกโฟลิกไบโอตินก็มีนะครับ แล้วก็กลุ่มวิตามิน E นะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กลุ่มวิตามิน K นะครับ พวกเกี่ยวกับเรื่องเลือดนะครับ ก็มีข้อมูลพวกนี้สามารถ search Google หาได้ทั่วไปเลยนะ แล้วก็พวกแร่ธาตุ แร่ธาตุเกี่ยวกับกระดูก พวกแคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัสนะครับ การการเป็นตะคริวหรือพวกนี้ธาตุ trace element หรือธาตุน้อยๆ ที่ร่างกายต้องการอาหารยากอย่างเช่นซิลิเนียมเนี่ย ก็ต้องใช้นะครับ ธาตุเหล็กธาตุพวกนี้ก็มีนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เข้าเทศกาลกินเจ คนทานเจก็จะขาดธาตุเหล็กเยอะ ขาดวิตามิน บี สิบสอง ขาดซิลิเนียม ซึ่งสไปรูลิน่ามีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนทานเจเนี่ยก็ก็แนะนำให้ใช้สไปรูลิน่าช่วย เพราะว่าคนที่ทานเจ กับทานมังสวิรัติทั้งชีวิตเนี่ยก็ก็จะต้องทานวิตามินที่หมอให้มาอยู่แล้ว เป็นกลุ่มวิตามิน บี สอง ธาตุเหล็ก ก็สไปรูลิน่าสามารถช่วยได้ ก็มีทั้งโปรตีนสูง แร่ธาตุวิตามินสูง โปรตีนมีอีกคำหนึ่ง จะใช้คำว่า complete protein นะครับ complete protein คืออะไร คือโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกชนิด เพราะบางอย่างไม่ใช่ complete protein ถั่วไม่ใช่ complete protein นะครับ เพราะนั้นอาจจะมีการขาดบ้าง เพราะตัวนี้เป็น complete protein นะครับ แล้วก็ พอการอาหารครบทั้งห้าหมู่เนี่ย มันก็จะมีตัวหมู่ข้างล่างนะครับ ที่ต้องการทานเยอะสุดคือพวกคาร์โบไฮเดรต ตัวนี้ก็มีไฟเบอร์นะครับ คาร์โบไฮเดรตไม่ต้องทานเยอะหรอก มันเยอะแล้ว เรามีไฟเบอร์ให้นะครับ มี มี ตัวแทนผักนะครับ แทนผลไม้ก็คือแทนด้วยแร่ธาตุและวิตามินนะครับ แล้วก็มีไขมันชนิดดีด้วย ก็จะเรียกว่าครบทั้งห้าหมู่เลย สไปรูลิน่าเนี่ย เวลาทานอ่ะทาน คือ คือตัวตัวเนี้ยสไปรูลิน่าสุภาพโอสถอ่ะทานสองเม็ดก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าคนไม่ทานผักเลยหรือว่าทานแล้วดี ไอ้พวกค่าต่างๆ ไขมันความดันมันดีก็สามารถทานได้ถึงหกเม็ดนะครับ ที่ทานเนี่ยมันมีตัวปริมาณแค่นี้นะครับ เอ๊ะแล้วไม่ช่วยได้เพราะว่าโปรตีนคนเราต้องการมันเยอะกว่านี้นะครับ คือ คือหลักการของอาหารเสริมอ่ะเราไม่ได้เป็นอาหารที่กินแทนข้าว ไม่ได้กินแทนมื้ออาหารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ต้องกินข้าว นะครับ คุณจะมากินอาหารสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เหมือนอาหารให้ทางสายยางอ่ะ ไม่ได้คุณยังกินข้าวอยู่ คุณต้องเคี้ยวนะครับ ช่วงหนึ่งผมกินอาหารเหมือนกับอาหารผสมอ่ะช่วงช่วงศึกษาแรกๆอ่ะช่วงบ้าน nutrition เยอะๆอ่ะผมกินเหมือนอาหารเหลวเลยนะ ให้ปรุงทุกอย่างมีสาร antioxidant อย่างดีอะไรดีกินกินทุกวันเลยนะ ไม่กินจนไม่ค่อยได้เคี้ยวอ่ะ พอกินจนไม่ค่อยได้เคี้ยวรู้สึกว่าเอ้ยร่างกายกลับมีปัญหาเพราะว่าร่างกายการเคี้ยวการต้องใช้ฟันกรามบดการกลืนอรรถรสของอาหารน่ะมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเพราะนั้นถ้าคุณยังกินข้าวได้อยู่ไม่ต้องรีบกินอาหารเหลวเหมือนคนให้อาหารทางสายยางนะ คุณกินอาหารปกติ กินอาหารให้หลากหลายกินอาหารดีๆนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตออกกำลังกายอะไรเงี้ยพยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับมากน้อยไม่เป็นไรนะครับเดินไวๆเดินเร็วๆนะครับขึ้นบันไดแทนขึ้นลิฟต์เงี้ยช่วยได้แล้วก็ให้ไอตัวอาหารเสริมมาช่วยก็ถ้าตัวเนี้ยผมเรียกว่า represent ตัว เป็นตัว plant based protein ละกันนะครับที่จะช่วยได้ทีนี้ทานสองเม็ด เหมือนกับเวลาคนเรากินตัวซุปไก่หรือกินรังนกเนาะ ตัวเนี้ยมันไม่ต้องทานเยอะนะครับพอทานเข้าไปมันช่วยปรับระบบร่างกายได้นะครับแล้วก็พอคำนวณโปรตีนอ่ะอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่พอทานเข้าไปมันดูดซึมง่ายและเป็นกรดอะมิโนครบทุกชนิดพอทานเข้าไปแล้วมันจะสามารถปรับร่างกายได้แล้วคุณก็ยังต้องทานเนื้อสัตว์คุณยังต้องทานผักทานข้าวอยู่ปกตินะครับ อันนี้คือตัวสไปรูลิน่าเหมาะใครบ้างนะครับคนกินเจแนะนำ คนที่เริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่าลืมนะตัวนี้เป็น พืชนะครับเป็นสารละกันจากธรรมชาติที่มีโปรตีนเยอะที่สุดในโลกนะครับคนที่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อ นะครับคนที่ไม่ทานผัก แล้วคนที่เริ่มความดันสูงน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็ไขมันสูงการอักเสบในร่างกายสูงเริ่มเป็นโรคแปลกๆนะครับตรวจเจอเนื้องอกตรวจเจอเซลล์มะเร็งเนี่ย ให้ตัวผลิตภัณฑ์สีเขียวแล้วกัน plant based protein ช่วยดูแลร่างกายได้นะครับ ที่สีเขียวสไปรูลิน่ามันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตัวสไปรูลิน่ามันเป็นตัวสาหร่ายที่ผนังเซลล์บาง นะครับเราไม่สามารถกินผักแล้วย่อยได้เหมือนวัวนะเพราะว่าเราไม่มีน้ำย่อยนะครับแล้วผักผนังเซลล์มันหนาจะได้ตัวคลอโรฟิลล์แร่ธาตุวิตามินแล้วก็ตัวไฟเบอร์หรือตัวกลุ่มพรีไบโอติกไม่ครบแต่สไปรูลิน่าเป็นสารรูปเกลียวผนังเซลล์บางเพราะนั้นสามารถแตกตัวและดูดซึมได้ง่ายเพราะนั้นคุณจะได้ค่าสารอาหารได้ครบเลยนะครับการทานเนื้อการทานผักจริงๆอ่ะมันดูดซึมและได้คุณค่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่สไปรูลิน่าสามารถได้คุณค่าของสารอาหารครบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่าผนังเซลล์มันบางนะครับ แล้วก็ การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลนะครับว่าคนที่ติดเตียงนะครับติดเตียงสองสัปดาห์ติดเตียงหนึ่งเดือนเนี่ยมวลกล้ามเนื้อหายไปเลยนะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองลองสังเกตดูคนปกติแข็งแรงพอสมมติเตะบอลขาหัก อยู่เตียงนะครับไม่ได้ไปไหน ภายในสองสัปดาห์เดือนนึงกล้ามเนื้อหายหมดเลยฟีบหมดเลยเพราะนั้น ตัวตัวมวลกล้ามเนื้อ มันเป็นตัวพยุงกระดูกนะ เป็นตัวพยุงเส้นเอ็น พยุงร่างกายยืนขึ้นมาได้ เพราะนั้น อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ การป่วยเกิดขึ้นได้ สิ่งที่คุณต้องสะสม นอกจากเงินทอง นอกจากความดี คือคุณต้องสะสมมวลกล้ามเนื้อ พอป่วยมา พอต้องติดเตียงจริง หรือว่าไปไหนไม่ได้จริงอ่ะ มวลกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆสลาย ถ้าคุณมีมวลกล้ามเนื้อ เริ่มต้นในการสะสมดี คุณก็มีโอกาสในการกลับมาฟื้นร่างกายให้แข็งแรงเร็วกว่านะครับ อันนี้ก็คือเรื่องมวลกล้ามเนื้อเนาะ ก็คร่าวๆสาหร่ายสไปรูลิน่าที่อยากเล่านะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลก็เพิ่มได้